และที่จังหวัดสงขลาครับได้มีการผนึกกำลังกับสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในการเตรียมการจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักชิงแชมป์ชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2569 ชิงถ้วยพระราชทานครับ เมื่อวานนี้ที่ห้องประชุม CEO ศาลากลางจังหวัดสงขลา นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานประชุมร่วมกับสมาคมกีฬายกน้ำหนัก สมัครเล่นแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนัก ชิงแชมป์ชนะเลิศประเทศไทยประจำปี 2569 ซึ่งจัดการแข่งขันขึ้นนะครับทั้งระดับประชาชน ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระดับยุวชน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้บริหารทั้งทางจังหวัดสงขลา สมาคมกีฬาและสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยเข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้ครับต้องบอกว่าจังหวัดสงขลาจะเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันดังกล่าว ระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึง 5 เมษายน 2569 ที่สนามจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยคาดว่าจะมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากสโมสรทั่วประเทศและต่างประเทศเข้าร่วมกว่า 600 คน ร่วมในการสนับสนุนนะครับ ทั้งที่พักสถานที่ระบบแพทย์พยาบาล ระบบไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต และพิธีการประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะเผยแพร่กีฬายกน้ำหนัก และเป็นการตอกย้ำศักยภาพของสงขลาในฐานะเมืองกีฬาสงขลาสปอร์ตซิตี้ครับ